สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้อันยอนอยู่ที่ตลาดหัวปลีพุแคสระบุรีนะคะ อาหารอร่อย บรรยากาศดี และที่สำคัญเป็นตลาดต้องชมมีสินค้าสุขภาพมากมาย เรียกได้ว่าเป็นตลาด healthy ตามอันยอนมาดีกว่าค่ะ ตั้งแต่เดินเข้ามาบรรยากาศร่มรื่นมาก ต้นไผ่เหมือนจริงมากเลยอ่ะอ๋อของจริงค่ะ วันนี้นะคะภารกิจของฉัน ฉันกะว่าวันนี้ฉันอยากจะมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ แบบเจออะไรฉันก็อยากจะขายไปหมดเลยนะคะอุ๊ยอะไรอ่ะ เป็นขลอแคแหล่มากเลยค่ะ มะขามป้อมมะขามป้อมบ้านเฮ้านี่บอกค่ะ
ใช่
มะขามป้อมนี่เป็นผลไม้หวานใช่ไหมคะ อืมกินแบบนี้ดีกว่าฉันขอเป็นแม่ค้าได้ไหมเพราะว่าฉันอยากไลฟ์ขายให้แฟนเพจของฉันนะคะ
โอ้ได้ค่ะ
สามารถ ซี เอฟ หน้าคอมเมนต์มาได้เลยมีการขายรับสี่กล่องค่ะ คุณอุไรค่ะ ซี เอฟ ค่ะ คุณนวลจันทร์ค่ะ อร่อยมาก ถ้ามีสีแดงติดตรงนี้คือฉันก็มีหัวปีออกมาแล้วนะอืม ฉันชอบหมูฝอยร้านนี้มาก เอ่ออาจารย์ขออนุญาตเปิดขายได้ไหมคะ คุณไหมพี่สมัย ซี หนึ่ง กับ ซี สาม ค่ะ อร่อยอะใบเตยคือเลิศมาก มาค่ะ เปิดขายกะละแมค่ะ สิบ เซตเท่านั้น จัดมาให้คุณธนบูรณ์หนึ่งเซต ส่งสลิปทาง inbox ได้เลย และเราจะส่งของให้กับคุณนะคะ เราจะเข้าสู่โหมดของความสวยความงามที่ตลาดหัวปลีกันแล้วนะคะ โอ้ว้าว หลังจากที่เราถูสบู่ขมิ้นไปแล้วที่ช่วยผลัดเซลล์ผิว โอ้ยหอมมาก กระปุกนี้เลยค่ะ สบู่ขมิ้นมหาสมุนไพร หอมอยากให้ทีวีมีกลิ่น จี สอง ค่ะสำหรับเซรั่มนะคะ
มาแล้วจะรู้ ดูแล้วจะรัก ตลาดหัวปียินดีต้อนรับจ้า แล้วมาเที่ยวตลาดหัวปีกันนะคะ